สวัสดีนะครับทุกท่าน วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับถึงเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะต้องบอกว่า ปีกบจำศีลนะในสภาวะโลกเดือดนะเป็นอย่างไรนะครับนะก็มาคุยกันนะครับให้ได้สติปัญญากัน รับมือนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะปีแห่งกบจำศีลในสภาวะโลกเดือด จากโมเดลนะครับวิเคราะห์คาดการณ์นะโอกาสความน่าจะเป็นนะครับของเศรษฐกิจ นะที่จะร่วงได้นะในสหรัฐแล้วก็ของโลกนะครับ หรือว่าถดถอยนั่นเองนะและสงครามขยายตัวนะครับในตะวันออกกลาง น่าจะออกไปอีกหลายแห่งหลายที่นะครับนะอย่างในยุโรปนะครับในคาบสมุทรเกาหลี นะในไต้หวันนะครับในทะเลจีนใต้แปซิฟิกเป็นต้นนะครับ ตามที่ผมได้พูดมาในหลายคลิปแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม นะครับนะก็ลองดูได้นะจากแผนที่นี้ ผมให้โอกาสนะครับความน่าจะเป็นที่จะเกิดเศรษฐกิจถดถอยนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วโอกาสที่ไม่เกิดเนี่ยนะเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมให้โอกาสนะครับความน่าจะเป็นนะที่จะเกิดสงครามขยายตัวเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไม่เกิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือคลิปที่ผมได้ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว และมีโอกาสนะครับที่จะเกิดในครึ่งแรก นะในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับสูงกว่าในครึ่งหลังนะของปี สองพันยี่สิบสี่ นะใครสนใจนะครับก็ ลองหาดูนะครับนะ ว่ารายละเอียดนะเพิ่มเติมเนี่ยเป็นอย่างไรนะย้อนดู นะครับในคลิปเก่าๆของผมนะครับหรือว่า นะสามารถดูได้นะจากคลิปนะในช่องของผมนะซึ่งผมได้ทำไว้นะมีรายละเอียดเยอะทีเดียวนะครับซึ่งท่านต้องสมัครนะเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับจึงจะสามารถรับชมได้ สรุปว่านะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย นะครับ เอ่อผมมองเห็นนะว่าคนไทยและโลกเนี่ยอยู่ในสภาวะกบจำศีล นะจะปลอดภัยที่สุดอ่ะพูดง่ายๆคือกินน้อยนะบริโภคน้อยนะลดน้ำหนักตัวนะขยับเขยื้อนตัวให้น้อยจะดีกว่ากินมากนะบริโภคเยอะนะใช้จ่ายมากขยับเขยื้อนตัวการลงทุนมากๆนะครับค่อนข้างอันตรายนั่นเองอันนี้คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ปีแห่งกบจำศีลในสภาวะโลกเดือดนะครับ มาในสภาวะโลกเดือดนี้มันแปลว่ายังไงครับนะเดือดประการแรกก็เดือดจากสงครามที่อาจจะขยายตัวซึ่งผมให้โอกาสสูงกว่าที่จะไม่ขยายตัวนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเทียบกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดือดจากโลกเดือดจริงๆ โลกร้อน นะจากสภาวะ เข้าสู่สภาวะโลกร้อนแล้วอะก่อนหน้านี้มันโลกอุ่นใช่ไหม นะ warm ตอนนี้มัน boil boil คือเดือดเลยนะครับ ก็อาจจะขาดแคลนน้ำนะในปีสองปีเนี่ยนะครับต้องติดตามสถานการณ์นะท่านที่สนใจนะครับการวิเคราะห์ของผมนะสามารถหารับชมจากคลิปเก่าๆผมก็ดีนะหรือว่าคลิปที่ผมจัดทำขึ้นเฉพาะนะสำหรับสมาชิกในช่องผม นะซึ่งก็มีคลิปสัมมนาออนไลน์เก่าๆนะซึ่งจัดทำตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แล้วเตือนกันมานะมีสี่สัมมนาออนไลน์ที่น่าสนใจนะครับก็ลองหารับชมกันนะครับสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาตั้งแต่ระดับ Silver ขึ้นไป แล้วก็คลิปนะครับไอ้โมเดลวิเคราะห์คาดการณ์โอกาสความน่าจะเป็นนะครับซึ่งจะบอกรายละเอียดไว้ว่าผมมองอย่างไรอาจจะได้เข้าใจลึกซึ้งนะไม่สับสนนะครับแล้วก็บอกถึงนะสิ่งที่ผมคาดการณ์โอกาสนะเหตุการณ์เงื่อนไขอะอะไรเกิดก่อนเกิดหลัง นะซึ่งมันอาจจะนำไปสู่นะสงครามโลกครั้งที่สามได้ มันจะมีเหตุการณ์หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรเกิดขึ้นก่อนก็น่าสนใจนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปต่อมานะซึ่งผมลงไว้ในช่องผมนะครับท่านที่สนใจก็สมัครเป็นสมาชิกเข้ามาในช่องผม นะครับในสัมมนาออนไลน์เนี่ยต้องเป็นตั้งแต่ระดับ Silver ขึ้นไปนะส่วนคลิปโมเดลวิเคราะห์คาดการณ์โอกาสความน่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจถดถอยหรือว่าเรื่องสงครามขยายตัวแล้วลำดับเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นที่น่าสนใจเงื่อนไขต่างๆเนี่ยอันนี้ตั้งแต่ระดับบรอนซ์ขึ้นไปก็สามารถรับชมได้แล้วนะครับ ก็ต้องนะขอขอบคุณนะท่านที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับและท่านที่การร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับในการให้ความรู้สติปัญญาแก่ผู้คนในสังคมก็สามารถทำได้ นะอาจจะเลี้ยงกาแฟผมนะนะผ่านปุ่มขอบคุณนะหรือว่าการ ร่วมสมัคร สมาชิกช่องผมหรือร่วมสนับสนุนช่องผมนะผ่านทางบัญชีนะครับหรือเพียงแค่การดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันการร่วมสนับสนุนช่องผมเช่นเดียวกันนะครับต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ